สวัสดีนะครับผมสวัสดีเพื่อนชาวเสดอนทุกท่านด้วยครับใครที่ตามในครอบครัวต้องบอกเลยว่ายังเดือดนะครับสูงแรกชุดงานไวชุดงานเช้างานร้อยชุดโครงการโอ้โหต้องบอกว่าเต็มอิ่มกันทุกคนต้องบอกเลยว่าแตกเต็มเปี้ยกันทุกคนนะครับเต็มอิ่มกันทุกวันสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในครอบครัวของเราใครที่อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าอยู่ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับส่วนบอลเน้นของเราตัวแรกวันนี้นะครับมองไปทางคริสตัลพาเลซจะเจอกับไบรตันในบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะกันเวลา ตี 3มาดูที่ฝั่งคริสตัลพาเลซฟอร์มช่วงนี้เรียกได้ว่าย่ำแย่เป็นอย่างมากแพ้2จาก3เกมหลังแถมไม่ชนะใครมา6เกมติดต่อกันส่วนไบรตันฟอร์มยังถือว่าดีอยู่นะ3เกมหลังชนะแค่1เกมเท่านั้นแถมเกมเยือนไบรตันแพ้มา2เกมติดนะครับฟอร์มทั้งคู่ตอนนี้เรียกได้ว่าย่ำแย่พอกันแถมการเจอกันส่วนมากจะเสมอยังไงเกมนี้ผมมองว่าคริสตัลเชียร์มันกว่า แน่นอนนะครับบอลเน้นตัวที่2ขอมองไปทางเลอันเบติสเจอกับคิโรนาจ่าฝูงแห่งศึกลาลีกาสเปนเตะกันเวลา ตี 1มาดูฝั่งเบติสกันก่อนฟอร์มเอาแน่นอนไม่ค่อยได้นะครับ3เกมหลังไม่ชนะใครเลยและแพ้ไปถึง2เกมส่วนคิโรนาอย่างที่เรารู้กันต้องบอกว่าตึงเปี้ยจ่าฝูงม้ามืดเลยก็ว่าได้นะครับไม่แพ้ใครมาแล้ว11เกมติดต่อกันแถม4เกมหลังคือชนะรวดนะครับตบบาซ่าโอ้โหเรียกฟอร์มตอนนี้เรียกได้ว่าตึงเปี้ยนะครับยังไงเกมนี้ผมมองว่าคิโรนาซ่ากว่า แน่นอนนะครับตัวสุดท้ายมองไปทาง USV Hercules เจอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในบอลดัตครับ มาดูกันที่ USV ก่อนนะฟอร์มไม่ได้ถือว่าย่ำแย่ครับ3เกมหลังชนะไปถึง2เกมเสมออีก1เท่ากันกับอาแจ็กที่ชนะ2เสมออีก1เท่ากันครับถ้าฟอร์มทั้งคู่เรียกได้ว่าสูสีกันไม่ต่างกันมากนะครับแต่ด้วยขุมกำลังอาแจ็กขุมกำลังตึงกว่านะครับแต่ผมบอกว่าเกมนี้ได้เล่นในบ้านของ USV ผมมองว่า5เม็ดแพงเกินไปขอใส่ USV แน่นอนนะครับจบไปแล้วสำหรับ3คู่ในเน้นของเราส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ต้องการมาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าอยู่ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ